ถ่ายทำปิดนั่นได้หมอนี่คือการลัดหนูเนาะโอ้โหหนูช้ำหนูเลงหนูได้นี่ยได้โอ้หนูตัวนี้เขาจะความไว้ ปลาใหญ่เนาะตัวนี้เนาะในวันอะไรบหรผลงานในการหายงิยงตอนนี้เราก็ได้มาปั่นเดียวเนาะคนสามคนไปนำกันเนาะเดก็ได้หลายเยอะได้ก็โอเคโย่สำเนานี่งเจังนกพร้อมหนุกพร้อมครบสุด ได้ละมือก็ได้กินน้ำผ่านเพื่อนนี่ยและพผ่านเพื่อนพาไปาเนาะผ่านเพิ่นเก่งเลยตอนนี้องก็ได้มาหัาเธอเลยเนาะโอ้ก็จะได้มากอะไม่ธรรมดาอะไรนด้หลายๆขนาดคนหอยงหอยยองโอ้ดึกดืกก่นทึ้งคืนก็ไม่ได้นอนจะ หากินมันไม่ไ,ได้ง่ายยไม่ห่อก็ปั้นเดือดรุรอยเลยเนาะเาก็มัออนเอร์นเลยอา้ก็ได้งในซรันี้และนกนู้ซโตเนี่แล้วนะพอแล้วนะวกนารทรัขิงมาวคนนี้เอกระสีป,ปีคมเพกันนี่นะมันเดึกมันเดืนดเลเราจะลืมกดไลค์กดแชร์กดจับสไลดบายบาย มาคนในี้ากว่าสิปีคีมเนาะเพราะว่ามันดึงมันเดินเลยแล้วก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อบ,บาย